โยมมาที่ฐานจะสร้างพระพาให้ท่านใหม่
ใช่ใช่ครับผมว่าอยากให้เป็นพลับพลาขึ้นเป็นกระจกแล้ว
อ่า จะให้เป็นเป็นสมพระเกียรติของท่านเองเนาะอันนี้ยังไม่สมเกียรติของท่านนะครับ
องค์ประดิษฐ์ ครับใช่ครับเพราะว่ายังเหมือนจะอยู่
แต่ว่าตั้งไว้ชั่วคราว
เป็นเป็นอะไรนะครับพระอาจารย์ตามพระราชประวัติตรงนี้คือที่อะไรนะครับเป็นที่ที่
ที่นี่เป็นที่พักทัพฮะ
อ๋อพักทัพ
เป็นที่พักทัพที่นี่ถ้าตามประวัติจริงๆเนี่ยมันมันยาวอยู่เนาะ
ครับ
มันเป็น
อืม
พวกนักรบพวกอะไรอยู่นี่เยอะมากอะ เสียชีวิตนี่ก็เยอะ
นั่นดิผมก็ว่าอยู่เหมือนกับผมมีโดนจิตโดนใจอยากมาเหมือนเป็นเหมือนพี่น้องตัวเองอยู่นี่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
<laughs> เออ <laughs> แสดงว่าผมเป็นลูกหลานของท่านนะเนี่ย
ครับ
ถามว่าทำไมอาจารย์มาถวายของแปลกๆวันนี้ ถวายสังฆทานเป็นของแห้งของอะไรเยอะมากเลยก็ถามว่าจะอุทิศถวายให้ใคร เขาก็พูดมาคำเดียวว่าให้องค์สมเด็จพ่อ
ให้หลวงพ่อ
พระองค์ดำ
อ๋อขนลุกเลยอืม
ก็เลยตกใจ ก็เชิญเขามาที่กุฏิเขาไม่ยอมมาเขาบอกว่า
ครับ
ไม่ไป จะทำที่ในโบสถ์ ขณะที่ให้พรเขาเกิด
ปิติ
อืมปิติ
อ๋อ
เกิดเป็นปิติให้พรเสร็จแล้วเขาก็ยังยังไม่ยอม อยู่เป็นเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
อืม
เขาก็ชี้ให้บอกว่าเนี่ยพักอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พระอาจารย์ก็ไม่เชื่อเนาะเพราะว่าถ้าเป็นไปจริงเป็นไปได้เนี่ยขอให้องค์ลอยของท่านมาเลย
อืมครับ อืม
กล่าวครั้งที่สองแกก็เข้ามาอีกบอกว่าอยู่ตรงนี้นะพักอยู่ตรง เหมือนด้านซ้ายมือฮะด้านซ้ายมือ
อ๋อ
เออพระอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นจริงอะให้องค์มาครั้งที่สาม อาจารย์ดอกเตอรไม่ได้มาทหารสามคน
ครับ ตามคนมา
เอาองค์มาถวายให้
อ๋อขนลุกก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ
องค์ ใช่ใช่ไม่เคยมีองค์เลยไม่เคยมีองค์ลอยเลย อันนี้องค์ลอยองค์แรกเลยเนี่ย
อืม อ๋ออ๋อ
มาจากพระนครศรีอยุธยา
แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พระอาจารย์สร้างจัดทำขึ้นแต่มีโยมมามามาถวายองค์ประดิษฐานเท่านี้เลย
มีโยมไหมมีโยมมา ใช่
ทั้งทั้งสามพระองค์นี้เลยเหรอครับ
องค์เดียวองค์เดียวเฉพาะองค์สมเด็จพ่อพระนเรศวรแล้วก็มีโยมมาศรัทธาอีกแล้วก็ให้พระอาจารย์ของต้องมีสามพี่น้องนะ
องค์เดียวก่อนองค์ของ อ๋อ อืม
ขาดพี่ขาดน้องอะไรไปอีกเงี้ยแล้วก็เลยต้องไปหาพระนางสุพรรณกัลยาเดี๋ยวพระอาจารย์จะรอใหม่อยู่
เนาะพระอาจารย์เนาะ
ถ้ามีพี่พระพาเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ ครับ
จะต้องให้ สมพระเกียรติของท่านนะ
ครับเดี๋ยวสายสายทหารผมผมจะขอร่วมร่วมด้วยเผื่อได้เอามาช่วยช่วยกันครับ
เป็นสะพานบุญ
ใช่ครับเป็นสะพานบุญ
ใช่
เนาะ
ช่วยกันเป็นองค์ประดิษฐ์
เจ้าค่ะ
สะพานบุญให้
ปกติก็จะทำอยู่แล้วค่ะแบบว่า
อ่าเป็น
อืม
เป็นยูทูบใช่
สะพานบุญเราจะได้มีบริวารฮะ
ครับ
สาธุ
ถ้าเราเอามาคนเดียวเรานี่ พนม
พระพนม
เป็นผ้ากาสาวพัส
ครับ
อันนี้เป็นสายยานของปู่พญานาคราชมาถวาย
เป็นพระเหรอครับ
อ่าเป็นฆราวาส
อ๋อเป็นฆราวาสมา
อ่าเป็นฆราวาสจะเป็นกลุ่มเดียวกับหนึ่งนาคานะฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นสายมู
บ้านของท่านนะขุดบ่อน้ำไว้ไง
ขุดบ่อน้ำไว้
แล้วบ่อน้ำเนี่ยกลายเป็นบ่อน้ำทิพย์ของวัดประจำของวัดมาตั้งแต่นานแล้วเนาะตั้งแต่โบราณนะ
อ๋อครับ
น้ำเนี่ยมันจะเกี่ยวกับน้ำแร่
น้ำแร่
สามารถรักษาโรคได้
ครับ
คนเมื่อก่อนเนี่ยรักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรงพยาบาลใช่ไหม
อืมครับ
เวลาคนเจ็บคนป่วยนะจะเอาน้ำมนต์ให้มนต์น้ำอะไรให้กินก็หายเอาน้ำอาบก็หายเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ อืม
ช่วงนี้ จะมีญาติโยมมาอยู่บ่อยๆฮะ จะมากันห่างๆเนี่ยไม่ได้มา ติดๆกันนะจะมาห่างๆกันนะ
ครับ
แต่เราอยู่ตรงหน้าวัดอะเรามันมันมันไม่เหมือนหน้ามันมันมันไม่เหมือนวัดนะฮะถ้าเข้ามาเนี่ยเราจะสัมผัสได้
เอาจริงจริงจริงครับอาจารย์ผมผมก็เห็นว่าเลยว่าทำยังไงให้คนรู้ว่าคนเห็นแต่แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็คือก็มีแต่คนที่มีมีจิตใจที่อยากจะอันนั้นจริงๆมามันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ด้วยความที่วัดเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเนี่ย
นะ <laughs> ใช่
เราก็ไม่อยากจะเฉพาะเจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งไงครับเราอยากให้สาธุชนทั่วไปได้รับรู้ได้เห็นแล้วก็มาอันนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ อ่า
ติดขัดไหมหรือมีอะไรเรื่องมีอะไรแปลกๆไหมเผื่อได้ส่งให้กับทางเลขา
ที่ที่อยากให้อาจารย์โอเล่มาพระอาจารย์มีเหตุอันใดบ้างคะ
เออเออเผื่อเผื่ออาจารย์พูดสักเล็กน้อยก็ได้ครับอาจารย์เผื่อเป็นที่ประกอบว่าอยากเอออยากให้มาจริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆแล้วนะถ้ามาเนี่ยเรา พูดถึงว่าอย่างทางวัดเนี่ยหนึ่งวัดเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ ครับ
มาด้วยจิตศรัทธาฮะเหมือนที่อาจารย์ต้องจิตจะมาเนี่ยมาด้วยจิตศรัทธา
อืม
แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเป็นห่วงพระอาจารย์เป็นห่วงตรงที่ว่าคนมาเนี่ยเป็นผลประโยชน์
อืม
มาเรียกเอาเงินทางวัดทีหลังแต่เราไม่มีให้นะเราพูดตามตรงนะ
อืมอืมอืมครับ
แต่ของเรานี่ถ้าอาจารย์โอเล่มาเนี่ยพระอาจารย์อยากจะจะรู้ทิศรู้ทางอยากจะ
อืม
ถ้าสายยานพญานาคโดยตรงถ้ามาหลายๆคนนะเนาะเราจะได้รู้ว่าตรงมุมไหนตรงจุดไหนเป็นของท่านประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
พอของพระอาจารย์มันจะเป็นแอ่งตรงนั้นเนี่ยที่ว่าจะเป็นวังของพญานาคเนาะ
อืม ครับ
ลงไปที่จะบ่อน้ำบ่อน้ำทิพย์ของเราเดี๋ยวถ้าโยมลงไปตรงนั้นโยมก็จะสัมผัสรู้ว่า
อืม
สัมผัสรู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นที่อยู่ของพญานาคจริงๆนะฮะ
ครับ
เพราะท่านเฝ้าบ่อน้ำไว้ให้ไงถ้าไม่งั้นน่ะเพราะเราอยู่บนดอยน้ำมันก็ต้องแห้งนะโยม
อืม ครับ
ถึงหน้าร้อนมาเดือนเมษาเดือนมีนาเนี่ยน้ำพอแห้งหมดแต่ของเราไม่แห้งไง
ไม่แห้งเลย
ไม่แห้งเลยฮะมีน้ำตลอดทั้งปี
หวังว่าสาร
สาธุสาธุ
ให้เราก็จะ
นี้น่าจะถึงอาจารย์โอเล่
เออหวังว่าคงถึงอาจารย์โอเล่
อ่า
<laughs>
แล้วก็ถ้าถ้าเกิดมีเหตุที่ต้องมาแก้ไขอะไรตรงเนี้ยก็อาจจะให้เลยมาที่วัดนี้ด้วยมาดูสักหน่อย
เออ
ปานั้นไป
สาธุ
ตามนั้นสาธุ
สาธุ
อืมตรงนี้เป็นของภาคกลางใช่ไหมคะพระอาจารย์
อ่านี่เป็นอันนี้เป็นทั่วไปเนาะ
ค่ะ
ศรัทธาญาติโยมทั่วไปทำบุญตรงนี้แต่นี้เป็นทำแค่สังฆกรรมเวลามีพระมาอุปสมบทแค่นั้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าเอาลงบทเวลาวันพระในกลางพรรษา
อืม
ครับ
วันพระใหญ่ๆอะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโบสถ์เหมือนกันไหมครับหรือว่าเป็นเป็นโบสถ์เหมือนกันอ๋อ
เป็นโบสถ์ฮะนี่เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์โบราณมันเป็นโบสถ์มหาอุดเนาะเขาเพิ่งมาเจาะ
โบสถ์มหาอุด
หน้าตรงหน้าต่างทีหลัง
อืมอ๋อครับ
อ่า เนี่ยโยมตรงตรงเนี้ยโยมมันจะเป็นแดนธรรม แดนธรรมตรงเนี้ยพระอาจารย์ก็จะมีพระพุทธรูป
ครับ
จะมีพระพุทธเจ้าน้อย แล้ว ข้างหลังไปนี้จะมีจะเป็นพระมหาสังกัจจายอยู่ตรงนี้
อ๋อมาเป็นตามจุดตรงนี้
คือที่พระอาจารย์มาตรงนี้
อยู่อยู่หน้าเลย
ที่พระอาจารย์มาอยู่ตรงจุดนี้เพราะอะไรคุณโยม
อืม ครับ
เหมือนที่พูดพูดให้ฟังเมื่อกี้อะ อยู่ๆคนมาคนก็จะเห็นหมดเลย คนมากราบพระสังกัจจายเนี่ยมันหน้าร้อนแล้วมาหลบอยู่ตรงนี้
อืม
ปรากฏว่าเห็นเห็นโลงเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
แต่ก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็ปรับภพปรับภูมิให้เขาไปเป็นเทวดา
อืม
ณวัดเราก็เริ่มเจริญขึ้นมาแล้ว เริ่มดูดีขึ้นมา
ครับ
เมื่อก่อนมันโทรมมันน่ากลัวเนาะ อย่างกุฏิเนี่ยสร้างไว้ไม่มีใครพักได้เลย
อ๋อก็จะ
ถ้าพักก็ต้องโดน
ก็จะแรงหน่อย
ก็
จะต้องมีลองของกันเยอะแยะแหละผมว่าใช่ไหม
ใช่ลองของแค่นั้นแหละแต่ถ้าถามว่าท่านไม่ทำอะไรนะ
ครับอืม ครับ
มันกลับมาก็มาดู มาทำอะไรประมาณนั้นแหละ
เนี่ยก็ถึงเขาบอกให้เดินมาโซนนี้หนูได้ยินหนูก็นี่หนูก็เลยมาหาต้นไม้ที่ขึ้นเป็นต้นง่ามสองต้นให้อยู่กึ่งกลางตอนนี้หนูว่าหนูเจอแล้วคือตรงนี้
อ๋อ ต้นง่ามเหรออ๋อนั่นไงนั่นไง
เนี่ย
อ๋อเออเออเขาพูดเออเออใช่ใช่เลย
โซนนี้
นี่ก็อีกต้น
เป็นประมาณต้นนี้ใช่ไหม
นี่ก็ต้นนี้
ต้นนี่แหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้ไปกวาดน้ำเนาะ
คือสองต้นนี้เป็นต้นง่าม
อืม
ก็เลยให้เดินมาแล้วก็ท่านบอกว่า มามากรวดน้ำตรงนี้นะแล้วอย่าลืมเดินอ้อมไปด้านหลัง
อืม
เดินอ้อมด้านหลังเราอยู่ด้านหลังด้วย
เหรอ
ด้านหน้าด้วยแล้วก็มีด้านหลัง ตรงโซนนะคะตรงเจดีย์
อืม
แต่ทีนี้จู่ๆพระอาจารย์มาอยู่ที่นี่ได้ปีที่สองที่สามปีที่สี่เนาะ
ครับ
ปีที่สี่ปรากฏว่า ตาลนั้นจะเป็นตาลคู่คุณโยม มีนี่ต้นหนึ่งแล้วมีที่นู่นต้นหนึ่งจู่ๆต้นนู้นตายเฉยเลย
ต้นตาล อ๋อ
ต้นนู้น
ตายเฉยเลยเพราะว่า
ต้องไปกวาด
สมบัติของท่านอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
เราจะต้อง ดูแลเรื่องทรัพย์สมบัติของท่านให้ดีที่สุด
ครับครับ
เราจะไม่เอาขึ้นเราจะไม่ขายเราต้องมีสัจจะเนาะ
ครับ
บางที่บางวัดเอาขึ้นมามันไปขายไปแลกเปลี่ยนต่างชาติอะไรเงี้ยแต่ของเรานี่คือเราจะเป็นสมบัติของวัด
นั่นแหละ เออ อืม
เช่นเช่นลูกเช่นหลานของเรา
ให้ได้กราบไหว้ให้ได้เห็นตลอดเวลาให้ได้อยู่ไปตลอด
รุ่นต่อรุ่นไปใช่รุ่นต่อรุ่นไปใช่ เราก็จะได้เห็นว่าเออเนี่ยนะอันเนี้ยเป็นของสมัยสมเด็จพระนเรศวรเพิ่นเคลื่อนทัพไป
อืม
ที่วัดบุพารามสี่ร้อยห้าร้อยกว่าปีสมัยเมื่อก่อนนะฮะ
ครับครับให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่อืม
นั่นแหละแล้วก็เพิ่นก็ทิ้งสมบัติไว้เพิ่นไปที่ไหนเพิ่นจะหอบสมบัติเพิ่นตัวเนาะ
ครับใช่ครับ
ทีนี้เพิ่นก็ถ้าเพิ่นเอาไปบ่ไหวแล้วเพิ่นหมดแรงแล้วเพิ่นก็เอาทิ้งสมบัติเอาไว้ฮะ
ทิ้งไว้อืม
อ่าแล้วเสร็จแล้วเพิ่นก็จะเอาบริวารของเฝ้าไว้ให้คนหนึ่งนะฮะ
เฝ้าไว้ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์เหมือนอะไรเงี้ยต้องจะต้องมี
อื ม ใช่ ตอนนี้พระอาจารย์แห่ ให้พอพันเจ็ดอ่ะ
อืมครับ
พอพันเจ็ดพอบอพลมาที่นี่เลยนะ
อ๋อ
ตอนตอนที่ท่านจะเสีย
นี่ก็เพิ่งเพิ่งไปไหว้มาเพิ่งไปไหว้มาเมื่อกี้ไหว้
ก็เพิ่งไปค่ะ ตามจริงจะไม่ได้มาด้วยแหละค่ะพระอาจารย์แต่ว่าเห็นพอดีหนูทำแหวนตกไว้ที่ม่อนแจ่มแล้วก็เราคิดว่าเราก็ไปหาแหวนทองเหลืองพญานาคที่ได้มาจากคำชะโนดค่ะปรากฏว่าก็เจอพอดีเราก็เลยได้มีโอกาสได้แวะเส้นทางนี้
อืม อืม เฮ้ย นิกกดไป คนละ นิกแปลกไหมที่บอกว่า
ถึงแล้ว
แล้วแหวนหนูเนี่ยพี่ต้องเอาน้ำมนต์ล้างเอาอะไรมาล้างก่อนแล้วค่อยมานั้นใหม่ อยู่ๆก็อาจจะเป็นน้ำนี่ก็ได้ที่
ก็แปลกค่ะ
ที่เอาไปอัญเชิญไป
อันนี้แปลกจริงอยู่ดีๆก็หลุดที่ม่อนแจ่มแล้วเราก็แบบมันไกล
แล้วก็ได้คืนไหมอ่ะ
ได้คืนแล้วค่ะก็ได้คิดในใจถอดใจแล้วค่ะพระอาจารย์ว่าว่าจะไม่ไม่ไปเอาแล้วแต่ว่าหนูความรู้สึกคือหนูต้องไปเอาแต่ก่อนหน้าที่มาครั้งแรกอ่ะหนูพูดอยู่ว่าหวังว่าคงไม่มีภารกิจอะไรนะหนูพูดอย่างนี้
อืม อืม เหมือนกับไปไหว้พระที่ไหนก็มีนั้นตลอดนะครับ
จะมีภารกิจตลอดค่ะ
ก็วันนี้เป็น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งวัดบุปผารามที่เชียงใหม่นะครับอำเภออะไรนะครับอาจารย์
แม่ริม
อำเภอแม่ริมนะครับก็ เป็นบุญมากนะครับวันนี้ที่ มีโอกาสนะครับผมมีโอกาสได้ หยอดรับน้ำเอง
ถึงหรือยัง
ไม่ถึงพระอาจารย์
ใกล้แล้ว
มีระวังหล่นระวังหล่น
น่าจะถึงละ
ถึงแล้วครับอาจารย์
ถึงละขึ้นมาเลยโยมดึงตรงนี้ขึ้นมาเออนะดึงขึ้นมาเลย ให้ไกด์เปิดขวดให้คนเนาะ เปิดขวดให้คนไปเอาน้ำกัน
สาธุสาธุสาธุ
ขวดอยู่คน
นี่ได้ขวดแล้วครับไม่เป็นไรครับอาจารย์มีแล้วครับ วิสัยมาก
ขวดใหญ่อะพี่
ต้องทำอย่างไรบ้างเอา
แล้วพี่ก็เพิ่งได้ถาดน้ำเอ้ยอ่างน้ำมนต์มาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เพิ่งได้อ่างน้ำมนต์มาจากเพิ่งได้อ่างน้ำมนต์จากดอยสุเทพมาอยู่ๆก็อยากบูชาอ่างน้ำมนต์
จาก ทั้งที่เงินไม่มีแล้วนะคะ
อุ้ยต้องเวลา
แต่มันไม่มีที่ตวง
พระอาจารย์ตอนนั้น เงินไม่เหลือแล้วแต่ก็อยู่ดีก็อยากบูชา
เอาเอานี่ลองหน่อยผม
ไม่ต้องลองได้โยมน้ำเยอะแยะ
แล้วครับ เออแต่น้ำเยอะจริง นี่ถ่ายได้นิด
ไม่เคยแห้งเลย เดี๋ยวถ้าช่วงเมษานี่ใสกว่านี้ครับ
นะครับ
ใสมากเลย
อืม ไม่ได้มีฝนลงใช่ไหมครับ
ไม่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 มีครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้พอดีเลย
ปิดเลยนะครับ
ครับ นี่ถ่ายหมด
ณ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เดิมเชื่อกันว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงยั้งทัพ ณ ที่แห่งนี้ ได้ให้ทหารขุดบ่อน้ำไว้ เป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาตลอดไม่แห้ง และใช้ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บมาจนถึงปัจจุบัน จนมีครั้งหนึ่ง มีผู้หญิงเข้าไปตักน้ำ ทำให้บ่อน้ำแห่งนี้แห้งเหือดไปหลายปี จนปัจจุบันต้องห้ามให้ผู้หญิงเข้าไปตักน้ำเป็นต้นมา
หาต้นนั้นให้เจอ
ต้นใหญ่ไหนนะต้นใหญ่แล้วมี
ต้นใหญ่ก็จะมีต้นเล็กแยกออกมานิดนึง ต้นใหญ่จะขึ้นเป็นสองแฉกแล้วจะมีต้นเล็กแยกออกมานิดนึงให้ไปกวดตรงนั้น
เหรอ
จุดหลังโบสถ์
แล้วที่ไปนี่
ข้างล่างนู้นหรือเปล่าครับ
หรือแยกไปก็ได้นะ
ขอดูนะคะ
หรือว่าต้นใหญ่แล้วแยกไปใช่
ขออนุญาต
ข้างหลังจะไม่ค่อยมีใครมาครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยมีใครกล้ามา
ไม่มีใครกล้ามาหนู สวยมากอะ อ่า
เมื่อก่อนมีต้นไทรอยู่นี่ต้นหนึ่งนะต้นหนึ่งของอาจารย์
ใช่ไหมครับ ตรงนั้นใช่ไหม
ต้องน้ำหมดเลยอะหรือว่าเป็นภูเขาเลย
อ่ะพี่มาดูดิว่าใช่ไหมเห็นที่หนูพูดไหมลองเดินมาดู มีต้นใหญ่สองต้นก็มีต้นเล็กข้างๆแยกออกมา มีหนึ่งต้นห่างกันไม่มาก
มีจริงเหรอ เออ
เดี๋ยวเราต้องอ้อมกลับไปข้างหลัง
เออมีจริงด้วย ตอนที่มองไม่เห็นเลย ต้องไปตรงนู้นใช่ไหม
ที่เนี่ยที่พระอาจารย์จะซื้อไว้อะครับเพราะมันเป็นที่รกร้างอยู่ตรงนี้เนาะจริงๆมันน่าจะเป็นที่ของวัดแล้วเมื่อก่อน
อืม เนาะน่าจะได้ไปเลยเนาะน่าจะได้รวบไปเลย
น่าจะได้ค่ะ
แต่เป็นเจ้าของมันอยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
ของอยู่กรุงเทพเพราะตรงนั้น
ดู
คนพระบอกผู้ฟังมันจะมี ตรงที่หลังโบสถ์เนี่ย
อืม
จะมีน้ำออกมาเลยจะน้ำจะมีน้ำซึมมาจะเป็นที่
อืม
ชุ่มชื้นนะฮะจะมีตรงจุดนี้กับที่บ่อน้ำของเราที่โน่น
ครับ
มีสองจุดเองแต่ว่าณปัจจุบันของเราตรงนี้
อันนี้เจดีย์ของวัดเลยครับ
ตรงนี้มันก็เริ่มเริ่มแห้งไปแล้วฮะ เริ่มแห้งไปแล้ว
น่าจะบวมแล้วปีหน้า
แม้กระทั่งแม้กระทั่งไม่ใช่หน้าฝนมันก็มีซึมมาแต่ก่อนใช่ไหมพระอาจารย์ที่เราอ๋อ
อันนี้เป็น ใช่ใช่มันจะมีตรงจุดนี้จุดเดียวฮะแต่ทีนี้มาเขามาสร้างบ้านพัก ทับเราไว้อะทีนี้ท่าน ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเนาะ มันจะมีน้ำมีน้ำออกตลอดเลย มีน้ำออกตลอดเลยแต่เขามาสร้างบ้านพักอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อก่อนก็มีให้คนมาเช่าอยู่ตรงนี้
อาจจะปิด
อาจารย์ก็
ปิดทาง
ก็เชิญออกไปหมดเลย
อืม
ตอนนั้นวัดไม่เจริญทำอะไรไม่ขึ้นเลย ต้องเชิญคนที่อยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นครอบครัวไง มันเป็นครอบครัว
มาครอบครัวเลยใช่
อ่า อันนี้ก็เป็นเทวดาวัดของเราเป็นเจ้าที่ของวัด เทวดาวัดของเรา ใช่จะได้ทำอธิษฐานให้ท่านนะ <laughs> จะได้ทำให้ท่านอยู่เพราะว่าแก่แล้ว ชำรุดแล้ว อธิษฐานจิต
ที่ลูกศิษย์เห็นว่า ว่ามันจะต้องหาพระอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่ต้องมาได้มาแน่นอนดูแล้วท่านจริงๆเหมือนกับว่าท่านได้มาได้แล้วก็ดู
หนูกำลังอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่พอ
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยๆที่พอจะช่วยได้ใช่ค่ะเป็นสะพานบุญได้
เป็นสะพานบุญฮะสะพานบุญสะพานบุญดีที่สุดเราได้บุญเยอะเราเรามีบริวารด้วยฮะ
ครับ
แต่แก้ได้
เออ
อารมณ์ต้อง
แบบเราได้ไหมยังค่ะ
ต้องเดินลงไปนี่ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้น
ต้องเดินเดินอ้อมที่โน่นนะครับตรงนี้เดินลงไม่ได้
อ๋อ คือระวัง
จะต้องไปกรวดน้ำตรงไหนอีก
ตรงต้นไม้ตรงนั้นครับคนนี้บอกว่าเห็นสิ่งว่า
ก็ไม่ได้อยากจะเดินไปนะ
ก็เช็คเช็คอินวัดเลยฮะเช็คอินวัดเช็คอินเพจวัดไปเลยฮะ
หลายอย่าง จะขึ้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จะขึ้นเลยครับ
เลขบัญชีวัด
วัดบุพารามทุ่งหัวช้างครับ
ครับแล้วในเพจมีเลขบัญชีพระอาจารย์มีอะไรไหมเผื่อผมได้ลงคร่าวๆมี
อ่าจะมีมีฮะพระอาจารย์เอา เอาลงลูกศิษย์เอาลงบ่อยอยู่ฮะ
เป็นป้ายไว้อยู่ อ๋อครับครับ
ก็ไม่มีคนมาทำบุญนะ <laughs> ส่วนมาก
จะดูจากนั้น
ส่วนมากอยู่ๆจะมาเองกันแบบนี้มากกว่า
อืม
เดี๋ยวจะเป็นสะพานบุญให้ค่ะพระอาจารย์
ถ้าว่าถ้าจะโอน สาธุสาธุ
ค่ะ
อื
<laughs> ถ้าจะเป็นโอนมาร่วมทำบุญเนี่ยมีไม่ค่อยมีเลย
มมี ผมมีผมมีกลุ่มสายบุญกันอยู่ครับอาจารย์ส่วนมากก็มาชอบชอบทัวร์กันมาแต่นั้นตั้งใจถ้าเกิดมาก็อยากจะมา
อืม <laughs>
มาเหมือนกันครับ
อนาคตนี้ต้องสร้างวังไว้เออต้องสร้างพระป่า
เทปนี้สอนให้รู้ว่า เม็ดดินทุกเม็ด หากอยู่เพียงเม็ดเดียวก็คงไร้ค่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รวมกันเป็นหนึ่ง คงเป็นผืนแผ่นดินให้ได้ยืนอยู่ แต่กว่าจะได้มาก็คงต้องหลั่งเลือดบรรพบุรุษ บรรพชนอีกหลายท่าน สมบัติทุกอย่างของแผ่นดินก็ต้องแลกด้วยชนชีพของพวกท่านเช่นเดียวกัน ที่เหลือไว้คงเป็นอนุสรณ์ให้พวกเราสร้างขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบูรพกษัตริย์ และบุญคุณของบรรพชน ทุกท่าน ทุกผู้ ทุกนาม ตราบจนนิรันดร์